คนท้องนอนท่านี้ที่ไม่กดทับทารกในครรภ์ในช่วงเริ่มต้นของการตั้งครรภ์นะคะ คุณแม่จะนอนท่าไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นนอนคว่ำนอนหงายหรือว่านอนตะแคง ขอให้เรารู้สึกว่าเรานอนหลับแล้วเราสุขสบายนะคะ ไม่เมื่อย ไม่ปวดหลัง ไม่ปวดเอวนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลเรื่องของการนอนกดทับลูก เพราะว่าในช่วง 3 เดือนแรกเนี่ย ทารกในครรภ์เนี่ยตัวเล็กมากๆเลย นอนคว่ำก็สามารถนอนได้ เพราะทารกในครรภ์นะคะ มีทั้งถุงการตั้งครรภ์ มีทั้งมดลูก มีทั้งผนังหน้าท้อง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะกดทับทารกในครรภ์แน่นอนนะคะ ในช่วง 3 เดือนแรก แต่พอคุณแม่เข้าสู่ไตรมาสที่ 2 หรืออายุครรภ์ประมาณ 14 สัปดาห์ขึ้นไปท่านอนก็มีส่วนสำคัญนะคะ แนะนำคุณแม่ให้นอนหงาย เพราะส่วนใหญ่ช่วงนี้คุณแม่จะรู้แล้วนะคะ ว่าเรามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น ประจำเดือนก็จะหายไปประมาณสัก 2-3 เดือนแล้ว ไปตรวจการตั้งครรภ์ก็เกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น อายุครรภ์ได้ 14 สัปดาห์ หรือว่า 3 เดือนขึ้นไปแล้วเนี่ย ควรที่จะนอนท่านอนหงาย ไม่นอนคว่ำ ไม่นอนกดทับหน้าท้องนะคะ หรือแม้กระทั่งวางสิ่งของหรือการมีเพศสัมพันธ์ก็ไม่ควรที่จะกดทับหน้าท้องโดยเด็ดขาด ไม่งั้นจะทำให้คุณแม่รู้สึกอึดอัดไม่สุขสบายท้อง มีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อการแท้งได้ คราวนี้พอเข้าสู่ช่วงไตรมาสที่ 3 ของการตั้งครรภ์ หรืออายุครรภ์ประมาณ 28 สัปดาห์ ท่านอนมีส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะ นอนท่าไหนที่ไม่กดทับลูก ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดไหลได้สะดวกดีนะ ลูกรับสารน้ำสารอาหารเต็มที่ รับออกซิเจนได้เต็มที่ สำหรับท่านอนในช่วงไตรมาสที่ 3 ขึ้นไป หรืออายุครรภ์ 28 สัปดาห์ หรือว่า 7 เดือนขึ้นไปเนี่ย ท่าที่แนะนำนะคะ ให้คุณแม่ตั้งครรภ์นอนก็คือท่านอนตะแคงซ้าย เป็นท่าที่ดีที่สุดสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่ท้องโตๆ โดยเฉพาะช่วง 1-2 เดือนก่อนคลอดเนี่ย ท่านอนตะแคงซ้ายเนี่ยดีมากๆเลยดียังไงเหรอคะ ดีก็คือถ้าเรานอนตะแคงซ้ายเนี่ย มดลูกที่ขยายใหญ่ จะไม่ไปกดทับเส้นเลือดนะคะ ที่จะนำนะคะเข้าหาหัวใจ คือเส้นเลือดส่วนล่างบริเวณปลายขาของเราเนี่ยค่ะ ไหลเวียนกลับเข้าสู่หัวใจของคุณแม่เนี่ยค่ะ มดลูกที่ขยายใหญ่ก็จะไม่ไปกดทับบริเวณเส้นเลือดเหล่านั้น ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยค่ะ ไหลเวียนดีขึ้นลูกได้รับสารน้ำสารอาหารดีขึ้น ลูกได้รับออกซิเจนดีขึ้น ทำให้ทารกในครรภ์มีการเจริญเติบโตที่สมวัยนั่นเองค่ะ แต่ถึงแม้การนอนตะแคงซ้ายนะคะ เป็นท่านอนที่ดีที่สุดสำหรับคุณแม่ในช่วงท้ายๆของการคลอด แต่ถ้าเรานอนตะแคงซ้ายท่าเดียวนานๆ ก็อาจจะส่งผลทำให้คุณแม่มีการเมื่อยชาปวดหลังปวดเอวได้นะคะ หรือมีภาวะบวมข้างเดียวได้ เพราะฉะนั้นแนะนำคุณแม่นอนตะแคงซ้ายสลับกับตะแคงขวาบ้าง และเวลานอนตะแคงนะคะ แนะนำว่าให้หาหมอนนะคะ ยาวๆหมอนข้างก็ได้นะคะ หรือหมอนหมุนเราก็ได้นะคะ ให้สอดระหว่างขา จะได้ไม่กดทับนะคะระหว่างขาบนกับขาล่างคุณแม่จะได้ไม่เป็นเหน็บชาหรือจะได้ไม่เป็นตะคริวมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะท่านอนที่ดีที่สุดในช่วงไตรมาสสุดท้ายหรือ 1-2 เดือนสุดท้ายก่อนคลอดก็คือท่านอนตะแคงซ้ายหรือสลับตะแคงขวาก็ได้สำหรับท่านอนหงายไม่กดทับหน้าท้องก็จริงแต่ว่านะคะทำให้มดลูกที่ขยายใหญ่เนี่ยไปกดทับเส้นเลือดนะคะจากส่วนล่างเข้าหาหัวใจทำให้ระบบไหลเวียนเลือดไม่ดีคุณแม่บางคนเวลานอนหงายนะเช่นพยาบาลนอนให้คุณแม่นอนเตียงตรวจครรภ์หรือตรวจสุขภาพทารกในครรภ์หรือทำ NST เนี่ยถ้าคุณแม่นอนหงายเกิน 1-2 นาทีขึ้นไปคุณแม่บางคนรู้สึกหายใจไม่อิ่มหายใจไม่สะดวกเหงื่อแตกพลักๆได้เลยนั่นคือแสดงว่าระบบไหลเวียนเลือดไม่ดีนะคะลูกก็ได้รับออกซิเจนไม่ดีเสี่ยงต่อที่ทารกในครรภ์จะขาดออกซิเจนได้สรุปนะคะก็คือเราในช่วงตั้งครรภ์ไตรมาสแรกหรือว่า3เดือนแรกเนี่ยโดยเฉพาะคุณแม่ที่ยังไม่รู้ว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนอนท่าไหนก็ได้จะคว่ำจะหงายจะตะแคงก็ได้ขอให้คุณแม่รู้สึกสุขสบายแต่พอเข้าสู่ไตรมาสที่2แนะนำว่าให้นอนหงายหรือนอนตะแคงดีกว่าจะซ้ายหรือขวาก็ได้นะคะในท่าที่คุณแม่สุขสบายแต่ไม่ให้นอนกดทับหรือว่านอนคว่ำนั่นเองแต่พอเข้าสู่ไตรมาสที่3หรือ 1-2 เดือนสุดท้ายแนะนำว่าให้นอนตะแคงซ้ายสลับตะแคงขวานะคะดีกว่าการนอนหงายนั่นเองค่ะ